รักเคยครั้งก่อนเคยซึ้งกันอยู่แล้วยายมาเปลี่ยนไป ร้องไปร้องให้มันได้อะไรบอกตัวเองไว้อะให้ใจคืนเพลงบอกตัวเองไว้อะให้ใจ คืนเพลง
เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะก็มาเจอกับ Champ Check in นะ เห็นเนี่ยแชมป์แต่งตัวแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดเลยว่าเป็นใครที่ไหน นั่นก็คือทีมกสิดิตนั่นเองไอ้ไม่ใช่ แต่งตัวแบบนี้โอ้โหหน้าผมเต็มขนาดนี้เนี่ยนั่นก็คือดา Endorphine นั่นเอง วันนี้เนี่ยดาเนี่ยก็อยากจะมาอัปเดตนะว่าดาเนี่ยมีงานที่ไหนกันบ้างเผื่อติ่งต้อยเนี่ยจะได้ไปตามติดไปขอลายเซ็นดากันนะ ก็ไปเจอกันเลยนะสำหรับที่แรกก็ไปเจอกันได้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหา สี่ทุ่มที่งาน Music Fest เซ็นทรัลหาดใหญ่เนยไปเจอกันนะ เก็บไว้ ถึงไหน เอ้ยดาเดี๋ยวก็จะไปเปิดตัวเพลงใหม่ของดาด้วยไปเจอกันได้ ต่อกันที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหา เจอกันได้นะจ๊ะ ไม่ใกล้ไม่ไกลที่ตึกเหล่านี้นะฮะ เป็น Bright Meet and Greet ดา Endorphine ศิลปิน Bang of the Month ที่ Bang Channel ใครที่อยากจะมารูปคำดาหรือว่าอยากจะมาจับไฟดา ก็มาเจอดาได้นะ ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Bang Channel ทีวีนะจ๊ะ แต่ว่าดานะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ดาเนี่ยยังมี <laughs> ดายังมีเพื่อนรักเพื่อนสนิทของดานะเขาเนี่ยโอ้โหอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยช่วงนี้อีเวนต์เขาเยอะ ดาก็เลยแบบว่าอยากจะมาเผื่อแผ่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาไปเจอกันได้เพื่อนสนิทดาเองนั่นคือป๊อปปองกูลเขาไปโชว์สดๆเลยที่ร้านเสวนาพาเพลินจังหวัดอุดรแต่ว่านะทางร้านเนี่ยช่วยเสริมเก้าอี้ด้วย แล้วก็ช่วยเสริมเวทีด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวป๊อปปองกูลจะตกเวทีเอาน้ำหนักเขาเยอะตอนนี้น่าเป็นห่วงนะแต่ว่ายังไงนะก็อย่าลืมดาวน์โหลดเพลงของดาด้วยนะจ๊ะเพลงใหม่ล่าสุดเลยของดารักเอ่ยศิลปินดา Endorphine นะจ๊ะง่ายๆแค่กดดอกจันหนึ่งสองสามตามปีเกิดของดานะจ๊ะหนึ่งเก้าแปดหกแล้วกดโทรออกย้ำดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งเก้าแปดหกแล้วกดโทรออกย้ำกด หนึ่งสองสามไอ้อ่ะอีกทีแล้วกันดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งเก้าแปดหกแล้วกดโทรออกวันนี้เนี่ยเดี๋ยวลาต้องขาตัวนะจ๊ะเดี๋ยวต้องไปซ้อมเต้นกันต่อแล้วกันนะโอเค bye bye เจอกันใหม่ได้ใน Champ Check in นะจ๊ะสวัสดีค่ะทุกๆคน
เคยครั้งก่อนเคยซึ้งกันอยู่แล้วยายมาเปลี่ยนไป ร้องไปร้องให้